สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศ หน้าหนาวนะครับ เริ่มเข้าหน้าหนาว แล้วก็ข้าวก็เริ่ม สิก้มนะครับ แถวบ้านเอิ้นหางเริ่มใสเริ่มก้มแล้วครับ ก็น่าที่ ได้เกี่ยวเร็วๆนี้แหละครับข้าวสำหรับข้าว ช่วงนี้ก็ต้องปล่อยน้ำออกจากนาข้าวแล้วครับ เพื่อที่ รอเก็บเกี่ยว ปล่อยน้ำออกจากข้าวก็จะมี ปลานะครับ ที่อยู่ในในนานะครับ แล้วก็ไหลออกไปตามน้ำ ผมก็เฮ็ดตะข่ายเอาไว้ ดักปลานะครับ เอาผ้าเขียว ดัดแปลงเอาผ้าเขียว ดักปลาไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า ที่ได้ปลาบ่นะครับ เมื่อวานนี้ก็เห็นปลาแล่นหลายอยู่ มาฮอดนี่ก็ เห็น ปลาแล่นเต็มเลยครับในทุ่งนานี่น้ำมันเริ่มแห้งออกเบิดแล้วปลาแล่น ห้อยปลาปีนปลาบิน ปีนเป็น นะครับ เป็นปลาเข็งครับนี่ ปีนเบิดคืนเลย ด้านนั้นก็ที่เป็นบ่อ นะครับ ปลาก็ปีนไปแล้วก็ เฮ็ดทางให้มันปีนลงบ่อคือเก่าครับ จากนาข้าวให้ปีนลงบ่อ เป็นปลาเข็งปลาค่อนะครับ อันนี้ก็เห็นแต่ปลาเข็ง หลายตัวอยู่ เมื่อวานก็เป็น ยี่สิบสามสิบตัวแล้วครับ ปีนขึ้นไปเพราะน้ำในนาแห้งก็หาหม้องอยู่ใหม่ นะครับ นี่ครับ ปลา ขึ้นมาจากนาข้าว เดี๋ยวไปเบิ่ง ตะข่ายกันครับว่าถืกบ่นะครับ เฮ็ดดักไว้ ปีนี้ก็น้ำค่อนข้างแห้งครับ พัดทรายเข้ามาถม ถมข้าว ข้าวก็แตกขึ้นมาใหม่ นะครับ ผมวีวีเลยมื้อนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง โต่งกันไปเบิ่งผ้าเขียวกัน ประดิษฐ์เองครับเฮ็ดผ้าเขียวแล้วก็เอามา ดักปลาไว้ตรงที่เราเปิดน้ำออกจากข้าว นี่อีก อีกหนองหนึ่งครับ อยู่ที่พา เอฟ ซี พาพี่น้องมาเบิ่ง มีป่าด้วยครับนี่ ป่าบอนอยู่นี่ น้ำแห้งหลายแล้วเดี๋ยวนี้มาสระป่าหนองนี่แหละที่พาพี่น้องมาเบิ่ง ที่ได้ป่าบ่ มีป่าหยัง เงียบเงียบเงียบอยู่บ่อนอยู่ น้ำยังไหลอยู่ครับ มีปลาแล่นอยู่ เขาก็พอได้อยู่เลยครับปีนี้ เขาก็ ห่วงใช้ได้อยู่ เขาล่มแล้วก็ ล่มตอนที่เขายังบ่ทันออกห่วงครับ ถ้าล่มตอนออกห่วงนี่เขาบ่เสียเพราะเขาที่เงยขึ้นมาอยู่ได้อยู่ครับ ล่มเพราะว่าเขามันสูง ยืดได้อยู่นะครับ อีกบ่อหนึ่งครับ ปลาบ่อนอยู่ มีปลาอยู่ครับพี่น้อง ที่เป็นปลาคอปลาดุกซะส่วนมาก ที่พามาสะเอา น้ำแห้งจักหน่อยก่อนบ่อนี้กำลังเริ่มแห้ง มีปลา แล่นขึ้นน้ำอยู่เลยครับ ปลาเข็งน้อย ขึ้นตามน้ำ มีปลาอยู่ครับ มีปลาคอ คอหลายตัวอยู่เลยครับ มีปลาอย่างนี้ นี่ปลาคอ ปลาคอน้อยครับหอยกระไร ปลาลูกคอกปลาคอน้อยครับ นี่ไง เกี่ยวปลา สงสัยที่เอาได้ไปปล่อยนะครับปลาคอตัวใส่ในบ่อ หอยกระไร นี่ตัวน้อยอยู่น้อยนี่ก็ ขอ อนุญาตเก็บ ปลาใส่ อังมันครับเก็บปลาก่อน นี่แหละครับได้ปลามาแล้ว ตัวแดงๆตัวนี้ครับน้อยๆนี่ครับเดี๋ยวที่เอาไปปล่อย ใส่สั่ง ปลาคอปลาดุกก็มีนะครับ ปล่อยลง ใส่บ่อนี่แหละครับ ยังบ่ยังเหลืออยู่ในนี่แหละ ปล่อยไว้ขยายพันธุ์ต่อครับ ปลากะที่ปล่อยนี่ก็ ส่วนมากพอถึงหน้าฝนก็ ปีนนี้เบิดนะครับพวกปลาดุกปลา คอ ปลาเข็งมูนี่แล้วหน้าฝนปีนออกเบิด ไม่มีเหลือ แต่ก็ปล่อยไว้เพราะว่าตัวน้อยโพด ปล่อยไว้อย่างงี้ ปลาเข็งก็ หลายครับปลาหมอปลาเข็ง พยายามปีนขึ้น ปล่อยได้ก็บ่เหลือครับ ปีนออกเบิดล้านหน้าฝน แต่ก็ปล่อยไว้ว่าเอาไปก็ บ่รู้ว่า สิเฮ็ดอิหยังกินดีมันตัวน้อย ปล่อยคือน้ำคือเก่าครับ